สวัสดีค่ะ เมนูนี้นะคะก็คือแกงขนุนใส่ซี่โครงหมูนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เอาขนุนไปปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็ใส่ขนุนลงไป แล้วก็ใส่ซี่โครงลงไป ตอนนี้เราก็โขลกพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปในหม้อ ตอนนี้พริกแกงของเรากำลังลงไปเคี่ยวนะคะกับขนุนแล้วก็ซี่โครงนะคะ พอหลังจากนั้นเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือเคือลงไป ตอนนี้มะเขือเคือแม่ก็จะต้องบีบให้มันแตกนะคะ เพื่อว่าจะได้ให้น้ำมันออกมา และหลังจากนั้นเราก็เติมชะอมนะคะ ชะอมเราที่นี่เขาใส่ทั้งยอดเลยทีเดียวนะคะ พอเราใส่ชะอมแล้วนะคะ แล้วเราก็ให้ชะอมมันสุก แล้วเราก็เริ่มใส่ใบชะพูนะคะ ลงไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอให้น้ำมันเดือด แล้วเราก็ชิมรสชาติ โดยใส่เกลือนะคะ ในการตัดกับชูรสนะคะ ตอนนี้แม่ใส่ใบชะพูแล้ว เป็นอันเสร็จนะคะ แกงขนุนของเรา ทานด้วยกันค่ะ